สำหรับวิธีแก้อาการวิงเวียนจากคลิปที่แล้วที่หมอทำคลิปไปนะคะ วิธีแก้ง่ายๆค่ะ คือเราต้องใช้กลุ่มยาหอมแก้ลมวิงเวียนนะคะ ทานเข้าไปเพื่อไปปรับลมที่หมุนค้างอยู่ในศีรษะค่ะ รวมถึงการกดนวดยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะ โดยเฉพาะบริเวณกำด้นหรือว่าต้นคอหรือช่วงคอช่วงบ่าค่ะ อาการวิงเวียนนะคะจะเป็นอาการทางสุขุมวาตะหรือว่าลมกองละเอียดก่อนค่ะทำให้มีอาการเวียนหัวควบคู่กับสูญเสียการทรงตัวนะคะ เดินเซรู้สึกโครงเคงอ่อนแรงหรือว่าอาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนเสียงดังในหูร่วมด้วยค่ะ แล้วจึงแสดงอาการทางโอลาลิกะวาตะหรือว่าลมกองหยาบนะคะ ก็คือทำให้มีอาการปวดกำด้นหรือว่าบริเวณต้นคอตรงนี้ค่ะ วิธีการแก้เราต้องกินยาก่อนที่จะนวดนะคะตำรับยาสมุนไพรที่หมอแนะนำในการใช้ดูแลรักษาเรื่องนี้นะคะ หมอก็จะแนะนำเป็นกลุ่มยาหอมแก้ลมวิงเวียนตัวนี้ค่ะ ก็จะช่วยเรื่องอาการวิงเวียนอ่อนเพลียหรือว่านอนไม่หลับได้นะคะ หากใครที่สนใจปรึกษาอาการหรือว่าสั่งซื้อตำรับยาสมุนไพรไทยก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยปรึกษาอาการกับหมอได้ค่ะ หากใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็ติดตามช่องของหมอนะคะ แล้วหมอจะมาอัปเดตคลิปสาระความรู้ดีๆด้านสุขภาพให้ทุกวันค่ะ